สวัสดีครับผมช่างเอกจากSibsimaนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานเบื้องต้นของรุ่นแกรนด์ฟิลาโนไฮบริดนะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถใหม่นะครับว่าใช้งานยังไงตอนนี้ การเปิดกุญแจนะครับก็คือให้เรากด1ครั้งนะครับ ให้เปิดสัญญาณรีโมทก่อนนะครับ กด1ครั้ง นะครับแล้วก็บิดมานะครับ ให้เป็น on open off นะครับตอนนี้จะมี2ตำแหน่งนะครับก็คือตำแหน่ง open นะครับตำแหน่ง open ตรงนี้นะครับเอาไว้สำหรับ2ปุ่มนี้นะครับก็คือข้างบนก็จะเป็นเปิดฝาถังน้ำมันซึ่งจะอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเปิดเบาะนะครับให้เราเปิดเบาะตัวนี้นะครับ เป็นเปิดเบาะนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตำแหน่ง on พร้อมสตาร์ทรถนะครับ ส่วนการล็อกคอก็คือให้เรากดค้างนะครับ กดค้างแล้วบิดมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็หมุน อันนี้ก็จะเป็นการล็อกคอนะครับ ก็มาปิดรีโมทนะครับ อันนี้คือขั้นตอนเสร็จสิ้น สำหรับ การจอดรถไว้นะครับ ต่อมาเรามาดูที่หน้าจอนะครับว่าบอกอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นบอกน้ำมันนะครับตอนนี้ก็จะเป็น Eco นะครับจะมีเข็มวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับขณะเราขับขี่แสดงการ สิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ข้างบนก็จะเป็นบอกเวลานะครับข้างล่างก็คือเมนู การใช้งาน Audio ก็คือกิโลการใช้งานจริงของรถนะครับแล้วจะมีปุ่มตรงนี้นะครับให้เรากดมาก็จะมีเมนูจับทริปนะครับก็คือจับระยะทางนะครับจับระยะทางถ้าเราจะรีเซ็ตให้เรากดค้าง นะครับตัวนี้ก็จะเป็น0นะครับ ต่อมาก็จะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเป็นลิตรต่อ100กิโลเมตรนะครับหมายความว่า100กิโลเมตรที่เราวิ่งไปเราใช้น้ำมันไปกี่ลิตรนะครับตัวนี้จะขึ้นขณะขับขี่ตัวนี้จะขึ้นค่าจริงหลังจากการขับขี่แล้วนะครับจะมีคำว่า average ตัวนี้ ต่อมาก็แสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับว่าแบตเตอรี่เราเหลือเท่าไหร่อย่างนี้รถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับแบตก็จะ ลดลงแบบนี้นะครับแนะนำผู้ที่ไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับให้สตาร์ทรถทิ้งไว้10นาทีถ้าเราไม่ได้ใช้งานนะครับต่ออาทิตย์นะครับ10นาทีประมาณนี้ ครับต่อมาก็จะดูไฟเตือนต่างๆที่หน้าจอนะครับตัวนี้จะมีระบบ ABS นะครับตัวนี้มี ABS ให้ล้อหน้านะครับตัวนี้จะขึ้นก็ต่อเมื่อ เราเปิดสวิตช์กุญแจถ้าเราขับขี่ออกไปมันก็จะดับลงนะครับแต่ถ้าขับขี่ไปแล้วไฟ ABS ตัวนี้ยังขึ้นโชว์อยู่แสดงว่าระบบ ABS มีปัญหานะครับให้ลูกค้านำรถเข้าศูนย์ทำการตรวจเช็คนะครับ ต่อมาก็จะเป็น ไฟสีส้มนะครับ ตัวนี้ ไฟสีส้มขึ้นโชว์นะครับ ถ้าตัวนี้ขึ้นโชว์แสดงว่ารถมีปัญหาเซ็นเซอร์ตรวจจับได้ส่วนใดส่วนหนึ่งของรถเกิดความเสียหายนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำให้ลูกค้านำรถเข้าศูนย์เช่นกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นระบบ Stop Start System นะครับ จะขึ้นไฟสีเขียวตรงนี้นะครับ สีเขียวตรงนี้ นะครับปุ่ม เปิดปิดการใช้งานก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้กดลงข้างล่างคือเปิดหลักการทำงานก็คือตัวนี้ จะรถจะดับเมื่อเราหยุดนิ่งประมาณ 4-5 วินาทีประมาณนี้นะครับ สมมุติไปติดไฟแดง รถก็จะดับ ส่วนไฟเขียวปุ๊บเราพร้อมออกตัวไม่ต้องกดปุ่มสตาร์ทนะครับ เพียงแค่บิดคันเร่งรถก็จะสตาร์ทให้เองนะครับ สำหรับการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ